กลับมาของรายการเยาวราชสโมสรนะครับ
ครับผม ครับผมกลับมาพบ
ค่ะ
ยังไงเมื่อกี้ฟังอีก3เพลง
กันเช่นเคย
อืม
รู้สึกบรรยากาศเปลี่ยนไปเลยอาจารย์
ค่ะ
ผม
จากเบรกแรกที่เราไปฟังค้างคาวกินกล้วย
อ่า
พอมาฟังเบรกที่สองปุ๊บเป็นเพลงแบบเพลงหมู่แล้วร้องมีท่าสไตล์มีการเต้นแล้วตบมืออันน่านั่น
อ่า อืมใช่ค่ะ
นี่ผมได้จดไว้นะ
นี่
ค่ะอาจารย์
รู้สึกว่าเพลงเมื่อกี้ที่เพลงมีเพลงหมู่
ใช่ค่ะแล้ว
เนี่ยแล้วก็มีโยกไป
อ่า
<laughs> น่ารักมากสวยมาก
ครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วมีอย่างจังหวะก็สนุกสนานใช่ไหม
ค่ะ
แล้ว
เอ๊ะแล้วมีเพลงที่ห้า
ผมชอบอะเวลาเขาทำอะไรเขาพร้อมกันแล้วเขาแบบตบมือเขาโยกซ้ายโยกขวา
ใช่
อืม
แล้วถึงเวลาแบบเหมือนกับ
ค่ะ
ส่งอะไรนะส่งฟุตบอลหรือส่งลูกเลยพอถึงเวลาจะเล่นดนตรีก็หยุดปุ๊บเล่นตะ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 โอ
ค่ะ อา <chuckles>
ไม่แล้วเพลง้ที่ห้าเห็นไหมเพลงที่ห้าเนี่ย
อา ค่ะอาจารย์
มีตบมืออะไร
ครับ
ใช่ค่ะ
ไหนลองดู
ก็ได้นี่อย่างงี้อา
นี่เห็นไหมเขาเรียกว่าเป็นจังหวะให้จังหวะกัน
อา แล้วมันทำให้แบบว่าดูมีชีวิตชีวานะคะไม่ใช่แบบการเล่นเฉยๆอย่างเงี้ยใช่
ใช่
แล้วสังเกตไหม
ค่ะ
สวยงาม
ทำนองเพลงของไม่แต่
อืม
ครับ
เป็นไทยเดิม
ค่ะ
ไทยเดิมแ
คล้ายๆไทย
ค่ะ
ต่เอาจังหวะ
เดิมครับ
จังหวะใหม่ใช่ไหม
เป็นประยุกต์อะประยุกต์อะ
อืมอืม
ไปยุกเลยใช่ไหมรู้สึกว่าโอ้โหฟังแล้วมันไม่เบื่อ
ครับผมประยุกต์
ค่ะ
สนุกสนาน
ค่ะ
เห็นบอกว่าได้รับการ ช่วยเหลือหรือว่าได้รับการอนุเคราะห์จากนักดนตรีระดับอาจารย์ของวง
ฮะ
ค่ะ
หงาคาราวาน
เอ้โดย
อ๋อ
ที่มาช่วย
เฉพาะเพลงที่หกหรือไง
ครับ
ใช่ค่ะ
เพลงที่ห้าเพลงที่หกที่มี
ค่ะ
มีอะไรเว้ยเว้ยอะไร
มีการประกอบท่าทางอ๋อมีลูกรับลูกส่งใช่ค่ะมีการร้องลูกรับลูกส่งกันอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ก็เป็นสนุกสนานไปอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
มีเพลงสนุกมาก
ครับ
ค่ะ
ผมว่า เราคงตอนนี้ยังไม่ต้องพูดเยอะดีกว่าไหม
ครับผมให้คุณผู้ชมไปชมไป
อืม
เพราะ
ฟัง
ฟัง
ว่าถ้า
กันเยอะ
กันให้
เราพูดเยอะผมว่าท่านผู้ชมก็อยากจะดูแล้วเพราะผมก็ยังไม่เคยดูว่า
ครับ
ค่ะ
เขาเล่นดนตรีได้
บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าคุณตู่นพพลกับคุณปริยนุชเนี่ยเขาได้กำเนิดวงมโหระทึกขึ้นมา
ดีอย่างนี้ นะ
อืม
ซึ่งไปทำการแสดงตามโรงพยาบาลต่างๆบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับใช่
นะฮะ ถือว่ารายการเรานี่มา ช่วย เผยแพร่สิ่งดีๆ
ที่แรกเขาบอกคุณได้ข่าวคุณนพพลเขาเคยพูดแบบว่าของเขาเป็นสมัครเล่น
อา
แล้วก็สมัครเล่นก็อย่างนี้อย่างนั้นนะ
ครับ
อืม
พอดูแล้ว
ค่ะ
ฟังแล้ว
ไม่เล่นเลย <laughs> จริงเลย
จริงเลย
ประทับใจมาก
ครับ
ค่ะอาจารย์
ผมว่า โดยเฉพาะว่าเราก็เล่นดนตรี
ครับ
ค่ะ
พอเป็นบ้าง
ครับ
ดนตรีจีนนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
กลุ่มที่เพราะพนักงานของเขาไม่เคยฝึกดนตรีมาก่อนเล่นได้อย่างนี้
ค่ะ
ครับ
ไม่ธรรมดา
ถือว่าต้องมีการซ้อมอย่างสม่ำเสมอนะอาจารย์
ไม่ธรรมดาครับยัง
ใช่ค่ะ
ครับผมครับผม
มีหลายเพลงที่เพราะมากนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เราไปดูพร้อมกันแล้วกันนะฮะครับท่านผู้
ไปดูกันดีกว่าครับผมครับ
ค่ะ
ชมเดี๋ยวไปชมต่อนะครับ
ครับ
ได้อ้อมกอดเขา พอแสงมัน พัดผ่าน เงามันพอ ลงมา กัด ก่อนพิมพ์ดวงใจ หรือต้องไทยบาปด้วยหยดน้ำตา ออกเดินทางตามฝัน พารักนั้นดนมา ถ้ามองดาวเดียวกัน เธอจะเห็นรอยน้ำตา และเสียงเรียกมาจากหัวใจ ห่างออกไป ทุกที ไม่มี ไม่เหลือเยื่อใย อย่าทำร้าย ใจ ด้วยการจากลา อีกนานไหม ที่สายลมแห่งโชคชะตา จะหวนคืนความรักมา หากันอีกที เคยเคียงข้างสร้างฝัน หวนย้อนวันเวลา ที่เคยผ่านไป ให้ว่าด้วยน้ำตา ที่ฉันตีค่ารักน้อยไป ห่างออกไป ทุกที ไม่มี ไม่เหลือเยื่อใย อย่าทำร้าย ใจ ด้วยการจากลา อีกนานไหม ที่สายลมแห่งโชคชะตา จะหวนคืนความรักมา หากันอีกที จะหวนคืนความรักมา หากันอีกที
ตาร์ท นั่งใกล้ๆนี้ มานั่งใกล้ๆนี้เจเจก็ชวน ช่วยขยับหน่อยคนจะเดิน เรียกวิชัยมาดู ให้วิชัย ทำแบบเสื้อ ทำอะไรให้ทางโรงเรียน เป็นใครต้องลองเอง เอาไปใช้ งานบางอย่างมันเป็นสิ่ง เขาจะได้มีโปรแกรม ที่สอง ทำหลายๆสีหลายๆแบบ นะ ที่เริ่มทยอยทำแล้วก็ดูเฟซไปของโรงพยาบาล มันก็จะสามารถซื้อมาใส่มาทำอะไรได้ ก็เป็นการสร้างความคึกคัก เรียกเข้าไปไม่ได้เรียกว่าอย่าออกห้องนะที่ไม่มีอะไรนะ ก็หมายถึงว่าสร้างความคึกคักสร้างความสีสันให้กับคนในโรงเรียน ให้วิชัยมาดูให้วิชัยออกแบบ ช่วยทำวิชัยมาดูหน่อย ว่าแนวทางเป็นแบบเนี้ยที่เหลือให้วิชัยเป็นคนคิด
เสียดาย เราเคยมา เคยนอนต้องก่อนทำลา ให้ น้ำตาไหล ที่ ใจ แต่ ทางโน้นที่คอยจากไป เอาคนใจ กันไป
ไมค์ที่เสียงผู้ชายของผู้หญิงของผู้หญิง
ทุกทาง จงหักนำ ไปนำนะ
พอมี มาก หน้าก็จะ
นาทีที่ตายเฮาแก่นั้น เลยหุ่นทางโน้น ริมแก่งตา ฟังตา ใบหา จะไกล ไปเสียเลย มา ที่ตายเฮามาแต่นั้น ยังเป็นอยู่ ทางโน้นที่คอยจากไป คนใจ กันไป ทุกสิ่งทุกทาง จงหักกัน ไปนำนะ ก่อนท้องฟ้าจะสดใส ก่อนความอบอุ่นของไอแดด ก่อนดอกไม้ จะผลิบาน ก่อนความฝัน อันแสนหวานในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามา ฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอ ให้ฉันสู้ต่อไป ก่อนดวงดาวจะเต็มฟ้า ก่อนชีวิตจะรู้คุณค่า ก่อนสิ้นศรัทธาจากหัวใจ ก่อนที่คนอย่างฉันจะหมดไฟ ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามา ฉันเห็นความสดใส ไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอ ให้ฉัน ทั้งวิญญาณและหัวใจ ให้เธอครอบครอง ทั้งชีวิตให้สัญญา จะอยู่จะสู้เพื่อเธอ ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามา ฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอ ให้ฉันสู้ต่อไป บนโลกที่โหดร้าย เหลือเกิน
ค่ะหลากหลาย
หลากหลายเลยหล
ครับ
สไตล์
ากสไตล์เลย
ใช่ค่ะ
มีทั้งเริ่มจากเพลงบรรเลงก่อนเลยค้างคาวกิน
ครับ
ค่ะ
กล้วย
ครับ
อืม
แล้วก็มาเพลงแบบหวานซึ้งแบบทำนองกึ่งปนจีนนะลอกลายมังกรอย่างนี้นะยังมีแววเสียงซึ้งตึ๊ดตึ๊ดตึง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 เลยโอ้โห
ค่ะ อืม ค่ะ อา มีเพลงวัยรุ่นด้วย
ครับ
จริงสุดยอด
โอ้โฮ ครบค่ะ
ผม ที่จะ อดพูดถึงไม่ได้ผมว่าก็ต้องชื่นชมนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ว่าคุณ
ครับ
อาจารย์
ปิยนุชและคุณนพพลได้ริเริ่มที่ดี
อืมค่ะ
เป็นแบบอย่างที่ดี
ครับผม
นะได้ตั้งวงนะฮะเรียกมโหรี
ค่ะ
ถือว่าเป็นวงดนตรีไทยนะฮะแนวมโหรีที่อีกใน
ที่ ปัที่อะไรประยุก
แบบ ประยุกต์
อืม
ประยุกต์นะครับ
ต์แล้วก็เล่นนะฮะเพื่อ
ค่ะ
เป็นการกุศล
ครับ
ค่ะ
เพื่อให้สังคม
ครับ
ผมว่าเป็นแบบอย่างที่ดีมาก
อืม
ครับผม
ใช่ค่ะ
หายากมาก
ถือว่าเป็นการให้สังคมที่สุดยอดครับ
โดยเฉพาะผมถือว่า ใช่ โดยเฉพาะว่าท่านเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมากและเป็น
ค่ะ
ครับผม
ดาราดังมาก
ใช่ค่ะ
นะมาทำงานให้กับสังคมแบบนี้
ค่ะ
เอาง่ายๆอาจารย์เอาแค่เวลาว่างเนี่ยก็แทบจะไม่มีแล้วส่วนตัว
ใช่
ครับ
ยังมีจิตกุศลที่จะมารวบรวมสมัครพรรคพวกหรือว่าลูกน้องเนี่ย
ครับ
อืม
มาฝึกซ้อมดนตรีกันอีก
ครับ
นะฮะ
อืมค่ะ
ครับผมคิดว่า ก็ท่านผู้ชมผมว่า
ค่ะ
คงอยากจะ ฟังอะไรนะฮะ
ครับ
จากตัวของท่านเองนะฮะสองท่านว่าเอ๊ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เป็นอย่างนี้
ผมตัวผมเองก็จะ
อาจารย์เวลาเราหมดแล้วสิ
ครับ
อืมค่ะ
ผมก็ต้องคอยไปอาทิตย์หน้าดีไหม
นะ
ใช่ค่ะ
อาทิตย์หน้าให้คุณผู้ชมติดตามรายการเยาวราชสโมสรของเราต่ออาจารย์
ครับ เราจะไปสัมภาษณ์นะ
ครับ
ไปถึงบริษัทเลยบริษัทเป่าจินจงค่ะ
ฮะจะไปบ้านบริษัท ไปสัมภาษณ์ ไปสัมภาษณ์คุณ
ครับผม
ใช่
ปิยนุช และคุณนพพล
ครับ
นะ
ค่ะ
ผม
ไม่ฟังให้เขาเล่า นะว่าเรื่องที่เกิดมันเป็นยังไง
ใช่
ค่ะ
ความคิดของเขาเป็นยังไง
แล้วพาไปดูบรรยากาศในการซ้อมดนตรีวงมโหระทึกกัน
อือฮือ
ใช่
ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ผมคิดว่าเขาจะคงจะให้ประโยชน์เรา เยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
และสำหรับอาทิตย์นี้
ครับผมวันนี้เรา
ค่ะ
นะ
สามคนต้องจากลากันไปก่อนครับ
ครับ
อาจารย์
ค่ะ
พบกัน
เม้งปอปาครับผมตั๊กอลงกรและผมกับน้องแวว
น้องแววค่ะ
จากกันใหม่พบกันในวันเสาร์หน้า
ครับ ครับ
เวลา 11 นาฬิกาถึง
ค่ะ
12 นาฬิกาครับทุกวันเสาร์เลยนะครับกับ
ค่ะ
ครับ
รายการเยาวราช
เยาวราช
สโมส
สโมสรสวัสดี
สโมสร
ร
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ